มาถึง EP นี้นะครับก็น่าจะจบนะครับเพราะ EP นี้จะเป็นการเช็คสเกลทั้งหมดแล้วนะครับ ก็คือมีความที่เรา คล้ายคลึง หรือเกือบเลยนะครับ เกือบ 100% นะครับในการที่เรา พร้อมที่เราจะขึ้นปั้นนะครับขึ้นปั้นอะไรครับตอนนี้ขึ้นปั้น กรอบลายก่อน นะครับ คือไม่ใช่เราทำแค่กรอบลายก่อนนะคือเราเขียนสเกลโดยรวมทั้งหมดไปแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นซุ้มด้านบนมณฑปหรือเจดีย์เนี่ยที่จะไปครอบนะครับ แล้วก็แบบลายนะครับ ทุกอย่างคือครบหมดแล้วแค่ใน EP นี้เรามาใส่รายละเอียดเพิ่มเฉยๆเพื่อที่จะไปจี้ปั้นแต่ละลายแต่ละช่วงนะครับ โอเคใช่ไหมครับที่ผ่านๆมานะครับคือเราครบหมดแล้วนะฮะแบบนี้คือครบละเหลือจะเพิ่มเติมอะไรนอกเหนือจากนี้เท่านั้นเอง แล้วก็โจทย์ก็คือครบหมดแล้วก็คือโจทย์นี้เป๊ะหมดแล้วดูสถานที่จริง ครบทุกอย่างหมดแล้วอันนี้คือเรามาจี้รายละเอียด ทีนี้รายละเอียดที่เล็กลงเนี่ยเราจะใส่ให้ยิบเลยก็ได้หรือเราจะใส่คร่าวๆก็ได้ ทำไมถึงใส่คร่าวๆก็ได้หรือจะยิบเลยก็ได้ก็เพราะเรามี รายละเอียดที่เป็นต้นแบบแล้วอย่างกระดาษ A4 ด้านข้างเห็นไหมครับ นั่นแหละครับตรงนั้นน่ะเราจะไปเพิ่มลายด้านใน ให้มันซ้อนให้มันขึ้นชั้นก็ได้แล้วแต่เราและตอนปั้นนะครับ ทีนี้รายละเอียดโดยรวมขนาดเล็กที่เราต้องใส่เนี่ย ก็เพื่อจะมาดูอีกทีนึงว่ามันโอเคไหมนะครับ หลังจากที่เราเขียนลายใหญ่แล้วถ้าไม่โอเคนะครับถ้าเราใส่ไปทั้งหมด4แล้วไม่โอเคติดนู่นติดนี่หรือยังดูมันไม่ได้อะไรแบบเนี้ย เราก็มาแก้ใหม่แก้ลายใหม่เท่านั้นเองอยู่ตรงเนี้ยจนกว่าจะสมบูรณ์ เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะไปขยายได้แล้วขยายไปก็ติดเสาใช่ไหมงานจริงเราไปดูเรียบร้อยก็ติดเสา มีแต่ว่าจะสร้างลายในลักษณะไหนกรอบเราจะแบบดูกรอบมันใหญ่ขึ้นใหญ่หรือช่องมันใหญ่ไปเนี่ยเราดูได้จากตรงนี้เลย นะครับเพราะเดี๋ยวเราจะไปใส่ทั้ง แบบที่เป็นโดยรวมแบบที่ขยายออกมานะครับ นี่นะครับแบบที่เราขยายเหลือช่องเดียวเนี่ยออกมาเราโอเคแล้วทุกแบบ มันไปไหนจากนี้ไม่ได้แล้วครับเพราะถ้าไปเกินจากนี้ติดแน่นอนแล้ว หน้าที่ของเราก็คือดูอย่าให้ลายมันอึดอัดไปอย่าให้โล่งไปนะครับให้มันสมดุลนั่นเอง นะครับเราจะเพิ่มไปก็ได้แล้วแต่นะครับตรงนี้เพราะเรามีลายใหญ่ รายละเอียดของลายอยู่แล้วในแผ่น A4 เดี๋ยวผมจะลองเพิ่มดู นะครับพอถึงขั้นตอนเนี้ยพอเรามาใส่เนี่ย เราก็ดูเลยนะครับ เฮ้ยพอ ประมาณว่าถ้าลายมันเล็กไปช่องมันใหญ่ไปเนี่ยเราก็ต้องรีบแก้ช่องเลยอาจจะให้ลดช่องลง นะครับลดช่องลงก็ได้นะครับถ้าลายมันไม่ได้นะเขียนไปลายไม่สมบูรณ์อะทำไงก็ไม่สมบูรณ์ เราก็ต้องรีบแก้จุด ช่องมันใหญ่ไปอะไรอย่างนี้เราก็ลดช่องลงไป ถ้าลายเล็กไปเราอยากขยายลายปุ๊บเราก็ต้องมาดูขอบให้เรียบร้อยนะครับ ดูให้มันสมบูรณ์ทั้งหมดโดยรวมทั้งหมด นะครับเดี๋ยวผมจะลองใส่ลายไปคือ ตัวที่ลงรายละเอียดเล็กลงเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องใส่ ยุบยิบอะไรก็ได้นะ นี่ผมแค่จะใส่ให้ดูเล็กๆน้อยๆนะครับ แต่ใส่ไปมันก็ดีนะจริงๆ4ช่องเนี้ยถ้าเป็นงานจริงต้องใส่ทั้งหมดนะครับ งานที่เป็นแต่ผมจะตัดมาให้ดูประมาณนี้แหละ เห็นไหมจุดเนี้ย ที่ว่า มันทั้งหมดมัน100เซน นี่ครับคือขีด5เซนเนี่ยเดี๋ยวผมจะติ๊กให้ดูนี่ครับคือจุดนี้นะครับที่ผมเผื่อไว้แอบเผื่อไว้ไม่มีใครเห็น <laughs> ก็คือเผื่อไว้เลยนะครับเผื่อไว้ก็ถ้าไม่เผื่อไว้เนี่ยถ้าเกิดเราเขียนลายแล้วมันติดบัวด้านบนแน่ก็ต้องไปลดบัวเรื่องยุ่งนะเผื่อไว้ก่อน ก็กะขนาดประมาณขนาดลายไม่น่าจะโด่งเกินงั้นลายมันก็จะเพี้ยนนะครับ ส่วนเรื่องของลายนะเดี๋ยวค่อยไปแยกรายละเอียดอีกที ทีนี้พอเราใส่รายละเอียด ในกระดาษ4ช่องเรียบร้อยเราก็มาใส่รายละเอียดในโดยรวมอีกที นะครับโดยแบ่งง่ายๆไปนะครับแบ่งง่ายๆดูง่ายๆสเก็ตคร่าวๆนะครับข้างในก็ได้ เดี๋ยวพอจบอันนี้แล้วนะครับเดี๋ยวต้องไปเตรียมด้านบนนะครับจะมีการกลึงแน่นอนนะครับตรงเจดีย์เห็นไหมที่เหมือนเจดีย์ ก็ชั้นแต่ละชั้นด้านบนนะครับว่าจะเป็นกลมหรือจะเป็นเหลี่ยมนะครับก็ทำได้หมดนะครับจะเป็นโค้ง ก็แล้วแต่ นี้ผมกำลัง แบ่งนะครับ แบ่งเพื่อจะเขียนลายทั้ง4ช่อง แบบคร่าวๆลงไปนะครับว่าเป็นยังไง คือตอนนี้กรอบถูกล็อกไว้หมดก็ล็อกด้วย ธรรมชาติเลยนะครับล็อกแบบธรรมชาติเลยก็คือมีเสา นะครับ แล้วก็มีหน้าต่าง ก็ถึงต้องเป็น หน้าที่เราที่ต้องออกแบบนะครับที่ให้อยู่ ในจุดนะครับจุดที่ถูกกำหนด ถ้าเราเห็นช่องมันใหญ่ไปแต่ช่องไม่สามารถเปลี่ยนได้นะครับเช่น20หรือ30นี่กรณีนึงนะ เราก็ต้องดูลายนะครับ ดูลายของเราเนี่ยให้มันบีบเปรียบเสมือนบีบให้ช่อง เล็กลงแต่จริงๆแล้วไม่ได้เล็กลง หรือพูดง่ายๆก็คือหลอกตานั่นแหละ นะครับหลอกตาเอา ที่มองแล้วเฮ้ยมันช่องมันไม่โล่งไปอะนะครับ เพราะถ้ามันโล่งไปจนแบบไม่มีพื้นที่นะครับพอใส่เป็นรูไปหมดเลยนะครับ ใส่รูปใส่อะไรเนี่ยมันจะเหมือนเป็น เหมือนความแข็งแรงมันหายนะครับ ถ้าไม่มีพื้นที่หายใจนี่เนี่ยโดยประมาณนะครับ มันจะเหมือนเป็นแบบอะไรอะไม่มีเสา มันไม่แข็งแรงจะดูไม่แข็งแรงเราต้องใช้ลายมาช่วยบีบมันนะครับ ใช้ลายมาช่วยบีบแต่ไม่ได้ลดช่องลงนะแค่บีบ แค่เอาลายเนี่ยมาบีบให้ดูเหมือนมันมีความแข็งแรงขึ้นนะ คือสวยอย่างเดียวไม่ได้นะครับต้องสมดุลด้วย ต้องสมดุลทั้งหมดนะครับ ตอนนี้ก็เท่ากับลายนะครับทำหน้าที่2อย่างเลยนะครับ สร้างความแข็งแรงด้วยโดยที่ลายนี่ไม่ได้รับน้ำหนักหรอกแต่สร้างให้ดูมันมั่นคงนะครับกับทำหน้าที่เพิ่มความสวยงาม นะครับลายไม่ได้มีหน้าที่ให้สวยงามอย่างเดียว นะครับผมจะใส่ไปเลยทั้ง4ช่องตอนที่ยังไม่ใส่ลายไปไงครับดูโล่งไปเลยนะเหมือนไม่มีเสา ไม่มีความแข็งแรงนี้พอใส่ไปเนี่ยเริ่มดู เหมือนแข็งแรงขึ้น มันก็แปลกดีนะครับ ไม่แปลกนะมันเป็นธรรมชาติการมองอยู่แล้ว ผมจะใส่ไปทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็แรงเงาไว้ว่านี่คือช่องโล่งๆนะ แรงเงาไว้เห็นนะครับแต่ปกติผมก็ไม่ได้ทำอย่างนี้แล้วล่ะ <laughs> ทำแบบส่วนใหญ่ถ้ารับงานลูกค้าลูกค้าก็จะมีแบบให้นะครับเพราะว่าถ้ามาเขียน ถ้าเขียนด้วยลูกค้าเสียตังค์เพิ่มไง ผมงกผมเอาหมดอ่ะ <laughs> ค่าเขียนแบบก็ต้องเอา <laughs> ครับพอมีแบบมาแล้วก็ใส่เลยตามสเกล โอเคครับต่อครับ นี่นะครับเห็นไหมครับนี่3อย่างเลย ถ้าทำได้ละเอียดกว่านี้ก็ยิ่งดีครับการที่เราทำงานละเอียดนะครับทุกๆจุดเนี่ยมันรอบคอบอะครับเหมือนเรารอบคอบอะ เวลาเกิดปัญหานะครับมันก็จะแก้ไขง่าย แก้ไขง่ายเลยแหละครับเพราะอย่างน้อยเนี่ยมันก็ไม่มีการที่ทะลุออกไปที่ไหนได้แล้วอย่างแรกปัญหาเรื่องเกี่ยวกับ มันใหญ่เกินเนี่ย ไม่มีแน่นอน เห็นลายใหญ่นี่ไหมครับเนี่ยลายใหญ่ที่เป็นลายกระหนกเนี่ยครับ ที่ผมเขียนคร่าวๆไว้นะเขียนตะโคงนอกไว้เนี่ยไม่ได้ใส่ ยังไม่ได้บากลายเขาเรียกลายบากลายนะ อันนี้เราเปลี่ยนเป็นดอกไม้เป็นอะไรก็ได้ครับให้อยู่ในโครงนี้ จะเป็นดอกไม้เป็นตามอะไร ดอกบัวนะครับดอกพุดตาลดอกอะไรก็ได้นะครับดอกงานไทยก็ได้สามารถที่จะแปลงได้เลยให้อยู่ในรูปทรงนี้นะครับมีอีกหลายรูปทรงครับแต่รูปทรงนี้ก็ นิยมนะครับแต่เราก็ไม่ก๊อปงานใคร เราก็ใส่ลายด้วยตัวของเราเอง เป็นหน้าบันตรงกรอบใหญ่ใช่ไหมครับ นั่นแหละตรงนั้นเราจะใส่เป็นบัวอีกก็ได้หรือจะใส่เป็น เทพนม ใส่เป็นราหู ก็แล้วแต่เลยนะครับ แต่ให้อยู่ในขอบเขตโอเคนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ก็จบตรงนี้ครับ EP 4 ก็มีทั้งหมด3 EP นะครับผมแยกให้เรียบร้อยนะครับไว้พบกันคลิปถัดไปครับผมสวัสดีครับ